สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้ครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการสรุปเรื่องราวในรายวันนี้ให้ฟังกันเหมือนเช่นเดิมวันนี้พูดถึงประเด็นของทีมชาติไทยเยอะหน่อยนะฮะโดยเฉพาะมาดามแป้งที่ล่าสุดนั้นทำงานหนักครับหลากหลายเรื่องราวจนแบบป่วยนะฮะต้องเข้าโรงพยาบาลก็เป็นอาการจากโควิดนะแต่แกก็กัดฟันลุยทำงานนะฮะทั้งของบริษัทและก็สมาคมฟุตบอลทำงานเสร็จรีบไปโรงพยาบาลนะฮะเป็นกำลังใจให้มาดามของพวกเราด้วยคือก่อนหน้านี้เพิ่งบริจาคไปนะครับบริจาคเงินส่วนตัวครับเนี่ยฮะวงเล็บมอบเงินส่วนตัวจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาทแก่สมาคมกีฬาฟุตบอลเพื่อชำระหนี้สยามสปอร์ตครับนี่คือเงินส่วนตัวของมาดามใครจะใจถึงขนาดนี้และทำขนาดนี้นี่เป็นเงินบางส่วนนะและก็มาดามก็บริจาคเงินส่วนตัวอีกจำนวนห้าล้านบาทเพื่อตั้งกองทุนสำหรับสภากรรมการเพื่อวัตถุประสงค์สำหรับการจ่ายเงินค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเดินทางในกิจกรรมต่างๆเพื่อลดค่าใช้จ่ายของสมาคมที่ขาดสภาพคล่องในปัจจุบันด้วยแต่นั่นก็ไม่ใช่ทางออกหนึ่งเดียวครับเรายังมีเรื่องของการที่จะหารายได้นะโปรเจกต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นจัดจำหน่ายเสื้อคนไทยรักบอลไทยนะสมาคมมาทำเองก็ออกแบบโดยวอริกจะเปิดตัวในเดือนมิถุนายนแล้วก็แมตช์พิเศษนะทีมชาติไทยทัวร์สี่ภาคหารายได้นะแล้วก็เปิดรับบริจาคจากผู้ใจบุญทั้งหลายแล้วก็ทีมการปิดรอบละครเวทีนำรายได้มาช่วยสมาคมตั้งเป้าสามสิบล้านคือเอาทุกทางนะเพื่อให้ใช้หนี้จุดนี้ให้สำเร็จนะครับก็ต้องขอบคุณมาดามสำหรับเงินจำนวนหลายสิบล้านนะครับที่ควักส่วนตัวเลยนี่มาเพื่อการพัฒนาจริงๆซึ่งเรื่องนี้สื่ออาเซียนนำไปตีข่าวเล่าความกันเยอะเลยนะครับอย่างสื่อเหงียนเนี่ยก็บอกว่ามาดามแป้งเนี่ยได้รับคำชมอย่างล้นหลามหลังใช้เงินตัวเองช่วยสมาคมฟุตบอลหลังจากที่แพ้คดีให้กับบริษัทสยามสปอร์ตนี่ไม่ใช่หนี้ของเธอชื่นชมความเป็นผู้นำและความเสียสละของมาดามจริงๆไม่มีนายกสมาคมคนไหนทำได้มากเท่านี้จำนวนเงินที่มาดามแป้งใช้ไปนั้นน้อยกว่าหนึ่งในสิบของค่าชดเชยทั้งหมดแต่ก็นับว่ามีค่ามากในสถานการณ์ที่สหพันธ์ไม่สามารถระดมเงินมาจ่ายให้กับสยามสปอร์ตได้เช่นเดียวกับสื่อของอินโดก็อึ้งว่าประธานสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยมาดามแป้งใช้เงินส่วนตัวในการชำระหนี้สหพันธ์ซึ่งไม่ง่ายที่จะเกิดขึ้นในลักษณะนี้ก็บอกว่ามาดามจำเป็นต้องรักษาภาพลักษณ์ของฟุตบอลไทยให้อยู่ในระดับต้นๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไว้เป็นการกระทำที่น่าเคารพแต่ก็นั่นแหละแฟนๆเราต้องช่วยกันอีกแรงหนึ่งนะครับเพื่อผลักดันให้ได้ตรงจุดนี้ก็ยังมีหลายเรื่องที่ต้องเคลียร์นะครับภายใต้งานของมาดามตรงนี้ก็พวกงานต่างๆเช่นผู้ตัดสินนะครับเป็นสิ่งสำคัญอย่างทีสามที่ต้องแข่งแชมเปี้ยนลีกนะคัดขึ้นมาก็จะส่งกรรมการจากทีหนึ่งไปช่วยก็ดีเหมือนกันนะบางทีค่อนข้างเดือดกันในลีกล่างแม้กระทั่งลีกสมัครเล่นที่ ดูเหมือนจะเกิดปัญหาหลายสัปดาห์ด้วยกันนะจุดโทษไม่ควรเอามือไปแตะกันอย่างเงี้ยล้มไปจุดโทษซึ่งลีกสมัครเล่นนี่ก็เสียหายมากเพราะว่าบางทีมตั้งเป้าที่จะเลื่อนชั้นสู่ลีกอาชีพแต่ว่าแพ้นัดเดียวเป็นเรื่องเลยเพราะว่าแข่งกันไม่กี่นัดก็รู้เรื่องแล้วนะแพ้นัดเดียวเนี่ยแทบจะร่วงได้เพราะว่าบางทีมก็แรงไม่หยุดชนะรวดอย่างเงี้ยนะมันห้ำหั่นกันตรงนั้นฉะนั้นแชมเปี้ยนลีกของทีสามก็สำคัญและทีนี้ในนัดสุดท้ายของไทยลีกเนี่ยมาดามแป้งเลือกที่จะแก้วิธีการนะครับด้วยการให้กรรมการมาตัดสินไทยลีกในนัดสุดท้ายซึ่งจะมีการแย่งแชมป์กันของบุรีรัมย์และแบงคอกด้วยมาดามสั่ง import นะฮะผู้ตัดสินจากญี่ปุ่นและเกาหลีมากันเลยแมตช์ไหนมีความสำคัญยังไงต้องดูว่าคุณภาพผู้ตัดสินระดับ เอ เอฟ ซี เกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นยังไงเวลามาตัดสินฟุตบอลไทยเออชักเข้าท่าแต่ว่าบางทีนะก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่แค่ผู้ตัดสินไทยนะแต่มันก็ยังดีที่เอออย่างน้อยเออพวกนี้เป็นกลางนั่นคือการจัดระเบียบของผู้ตัดสินนะฮะทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งงานนะครับที่ต้องวางแผนเช่นเดียวกันนั่นก็คือซีเกมซีเกมเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะครับเราจะต้องหยุดลีกอันนี้หลายคนก็ไม่เห็นด้วยแต่นั่นแหละซีเกมรายการในบ้านนะครับผู้ใหญ่ก็มองว่าสำคัญอยู่แล้วแล้วก็จะมีการปรับซีเกมเนี่ยไปใช้ในระบบสามกลุ่มก็จะลดโปรแกรมเตะนะฮะเตะสี่นัดถึงการชิงทองเลยเหมือนกับฟุตบอล ยู ยี่สิบสามอ่ะที่มีการแบ่งกลุ่มกันกันนะก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มละสามทีมมีหนึ่งกลุ่มนะฮะแล้วก็อีกสี่ทีมมีอีกสองกลุ่มแบ่งเฉลี่ยกันไปก็จะเอาแชมป์กลุ่มของแต่ละกลุ่มเนี่ยเข้ารอบไปแล้วก็รองแชมป์กลุ่มที่ดีสุดหนึ่งทีมโอเคนะฮะลดภาระครับจำได้ไหมยุคนิชิโนะยุคก่อนนะยุคโค้ชระเตะกันแทบตายลากเลือดแบบมาราธอนเลยนะฮะทรมานสังขารกันเต็มที่อันนี้ปรับให้มันเป็นมาตรฐานขึ้นเออไหนๆมันก็หลายทีมแล้วก็แบ่งกันให้ครบถ้วนขบวนความแต่ว่าสิ่งนี้ทางสื่ออาเซียนแฟนบอลอาเซียนก็ค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยเหมือนกันกับลักษณะการจัดรูปแบบของฝั่งไทยนะฮะสื่ออินโดก็จั่วก็บอกว่าอินโดนีเซียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสองปีเสียเปรียบสื่อเวียดนามเผยว่าไทยเปลี่ยนกฎการแข่งขันซีเกมเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อเจ้าภาพโดยทั่วไปจะแข่งขันได้เพียง สองถึงสาม แมตช์เท่านั้นสื่อเวียดนามระบุว่าเออเขาอ้างอิงจากเวียดนามอีกทีนะอินโดนะไทยปรับแผนหลายๆอย่างเพื่อให้ได้เปรียบอย่างมากในการแข่งขันฟุตบอลชายแต่อินโดนีเซียมองว่าสิ่งนี้มีประโยชน์นะเพราะจะได้มีการพักผ่อนมากขึ้นมากกว่าในการแข่งขันเมื่อครั้งที่แล้วต้องมาดูว่าโค้ชชาวเนเธอร์แลนด์จะสามารถพาทัพการูด้าคว้าเหรียญทองซีเกมได้หรือเปล่าอ๋อหมายถึงว่าฝั่งอินโดเนี่ยเขาอ้างอิงมาจากเวียดนามเวียดนามบอกเป็นประโยชน์สำหรับไทยแต่ว่าอินโดก็บอกเป็นประโยชน์สำหรับอินโดเหมือนกันนะผมว่าไม่มีการเสียประโยชน์อ่ะเพราะทุกทีมก็ได้พักผ่อนกันเต็มที่แข่งขันก็มีมาตรฐานมากขึ้นเว้นแต่ว่าเราอ่ะจะจับเอาเหยียนอินโดมาเลเซียไปอยู่ด้วยกัน <laughs> แบบนั้นละบรรลัยพูดถึงชุดซีเกมแล้วนะครับก็พูดถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่กริดของเรานะครับกำหนดมาแล้วก็คือการเจอทีมชาติอินเดียในเกมอุ่นเครื่องฮะเป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่จะเจอกับเติร์กเมนิสถานก็โอเคนะทีมอินเดียเนี่ยเป็นทีมที่มีลักษณะกายภาพที่แข็งแกร่งเจอเติร์กก็ลักษณะคล้ายๆกันตอนนี้อินเดียหล่นไปไกลมากนะฮะในครั้งก่อนที่เราเจอกันอินเดียยังอยู่ใน top ร้อยอยู่เลยนะตอนนี้ไหลไปเรื่อยๆที่หนึ่ง ร้อยยี่สิบหก ผลงานไม่ค่อยดีนะครับไม่ดีจนถึงขนาดไปขุดนะต้องใช้คำว่าไปขุดเอาชนินชเฮตีนักเตะระดับตำนานที่ยิงประตูเยอะที่สุดกลับมาเล่นทั้งทั้งที่ประกาศแขวนสตั๊ดไปอย่างสวยงามแล้วอินเดียหากองหน้าดีๆไม่ได้จริงๆต้องแก้ไขปัญหาแล้วก็แบบคัดเลือกในเอเชียนคัพให้ผ่านให้ได้ก่อนนะเหมือนกับเราที่มีขุมกำลังเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดพี่อุ้มถ้าหายก็กลับมานะครับทีมต้องการขุมกำลังตอนนี้แบงค์สุพนัทไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไงบ้างเห็นว่าไปซาอุยังไม่เห็นภาพเลยนะเออแต่ว่าเห็นพี่อุ้มอยู่ก็ดีนะฮะอยากเจออินเดียนานแล้วทีนี้เจ็บปวดตั้งแต่ยุคของราเยวอสแม้กระทั่งการเจอกันอีกครั้งคิงคัพเราก็ยังโดนเจออินเดียเมื่อไหร่เจ็บปวดมาโดยเฉพาะเอเชียนคัพที่เราโดนไปสี่ประตูต่อศูนย์อินนี่รับบ่ได้ก็เจอเมื่อไหร่เราก็ชกอกสุดมั่นนะว่าชนะอินเดียได้แน่หวานหมูแต่ไม่รู้ไปไหนยิ่งเจอยิ่งโดนย่ำลงไปอีกนี่แหละจะล้างแค้นหรือจะย้ำแค้นเดี๋ยวรู้กันก็จะอุ่นเครื่องในวันที่สี่มิถุนายนนะฮะดูว่าอิชิอิจะวางแผนยังไงนะถ้าจัดชุดผสมอีกก็มีสิทธิ์ลำบากในการเจออินเดียแต่ว่าต้อง save ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปใส่เต็มกับอินเดียเพื่อศักดิ์ศรีแล้วก็นักเตะบาดจงบาดเจ็บแพ้เติร์กมีสิทธิ์อดไปเอเชียนคัพเหมือนกันนะเติร์กนี่แหละคือตัวชี้วัดนะฮะตัววัดว่าเขากับเราใครจะแน่จริงในการคว้าอันดับหนึ่งของกลุ่มไปอย่าลืมว่าเอเชียนคัพปีนี้ครั้งนี้เอาแค่อันดับหนึ่งเท่านั้นไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ฉะนั้นไทยต้องละเอียดทุกเกมเจอเติร์กเจอไต้หวันเนี่ยอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยของพวกเราด้วยต้องบอกเลยว่าสนามเติร์กเป็นสนามหญ้าเทียมเนี่ยการเตรียมตัวต้องดีกว่าเดิมนะฮะเชื่อว่าอิชิวางแผนเอาไว้แล้วกับหญ้าเทียมอันหฤโหดเจอเมื่อไหร่เป๊ทุกครั้งนะไม่ว่าจะเป็นสโมสรไม่ว่าจะเป็นทีมชาติอย่างไลออนซิตี้เนี่ยโคตรแข็งเลยเวลาที่สโมสรไทยไปเผชิญหน้าด้วยอย่างทีมชาติอย่างเงี้ยของเราถ้าเล่นหญ้าเทียมก็ตะกุกตะกักไปเลยเออหวังว่าหญ้าเทียมเติร์กจะมีลักษณะที่แตกต่างจากสนามก่อนหน้านี้ที่เราเจอมานะครับสำคัญแหละคือการฝึกซ้อมและใจมิถุนายนมันแน่คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยด้วยวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะครับกดไลค์ผลักดันช่วยกันนะช่วงนี้ YouTube ไม่ค่อยดันขึ้นฟีดเพราะมีปัญหากับการลบคลิปเยอะไม่เป็นไรลุยกันต่อไปตลอดกาลและนานเทินวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า